นอกเหนือจากมาตรการตรวจเชิงรุกที่หลายที่พยายามที่จะทำกันอยู่นะคะ เรื่องหนึ่งที่หลายชุมชนก็ใช้มาตรการนี้ในการป้องกันดูแลสมาชิกของชุมชนเพื่อความปลอดภัย ก็คือเลือกปิดชุมชน หวังว่ามันจะหยุดวงโคจรของโรคได้นะคะ มีหลายจุดเลยค่ะ รายงานสถานการณ์การปิดชุมชนเข้ามา จุดหนึ่งนะคะก็คือที่หมู่บ้านทหารผ่านศึกตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระที่จังหวัดตากนะคะ บริเวณจุดที่มีการปักหมุดในภาพ หมุดนี้ค่ะ รายงานโดยนักข่าวพลเมืองที่นั่นนะคะ คุณชวลิต วิกุลชัยกิจ ปักหมุดว่าที่นั่นนะคะปิดหมู่บ้าน ให้เหลือทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวแล้วจัดเวรยามด้วยคุณผู้ชม 24 ชั่วโมง ตรวจตราคนที่เข้าออกในหมู่บ้าน ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วที่สำคัญต้องสอบถาม เส้นทางการเดินทางของแต่ละคนที่จะเดินทางเข้าและออกหมู่บ้านนะคะคำถามคือเหตุใดจึงต้องปิดหมู่บ้านจุดนี้ ดิฉันว่าพิกัดจุดนี้น่าสนใจค่ะ จุดนี้ในหมู่บ้านที่นี่นะคะ หมู่บ้านทหารผ่านศึกที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก นี่เป็นสภาพ ในพื้นที่ค่ะ จากภาพดาวเทียมนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านนั้นอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่สวนไร่นาแล้วมีบางพิกัดที่เป็นพื้นที่ป่าด้วย ทีนี้ถ้าเราซูมเอาออกมาค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นบริเวณพื้นที่พิกัดขวามือที่เป็นเส้นพรมแดนสีขาวๆนั่นเป็นพรมแดนไทยเมียนมานะคะ จุดนี้ที่เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลนักค่ะ จากเส้นทางธรรมชาติที่สามารถเดินทางข้ามผ่านในพรมแดนไทยเมียนมาได้ จุดที่ที่ฉันขีดเส้นสีฟ้าให้คุณผู้ชมดูนั่นคือห้วยวาเล่นะคะ การพรมแดนไทยเมียนมาเรียกง่ายๆว่านี่เป็นช่องทางธรรมชาติที่อาจจะมีการลักลอบเข้าออกเมืองได้ มันก็เลยกลายเป็นความเสี่ยงของคนในชุมชนและชาวบ้านที่นั่นค่ะ รวมไปถึงหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในละแวกนี้ในพื้นที่ชายแดนด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่ให้หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านทหารผ่านศึกที่อำเภอพบพระตัดสินใจปิดหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้คนในชุมชนใช้วิถีใหม่เลยนะคะสำหรับชีวิตในทุกวันค่ะช่วงเช้าก็ยังพอพบเห็นประชาชนออกมาใส่บาตรทำบุญบ้าง ทั้งพระภิกษุสงฆ์พี่น้องประชาชนที่ออกมาทำบุญก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างกัน จะออกไปไหนมาไหนพบปะทุกคนในพื้นที่สาธารณะแม้ว่าเขาจะปิดหมู่บ้านแล้วแต่ว่าหน้ากากอนามัยต้องใส่กันทุกคนค่ะ ชาวบ้านยังจับจ่ายใช้สอยไปมาหาสู่กันอยู่นะคะ แต่ว่าทั้งหมดก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคคือปิดหมู่บ้านก็ไม่ได้แปลว่ายกเว้นมาตรการควบคุมโรคค่ะ คุณผู้ชมคะทั้ง 55 หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ ที่พบพระจังหวัดตากเนี่ยมีมาตรการแบบนี้คล้ายๆกันทั้งหมดเลยค่ะ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เพราะว่าตลอดแนวชายแดนในแถบนี้มีช่องทางธรรมชาติเนี่ย14 ช่องทาง ซึ่งถ้าสามารถดูแลควบคุมกันได้ นี่น่าจะเป็นมาตรการหนึ่งในระดับชุมชนที่ลดความเสี่ยงในการแพร่โควิด -19 ในระดับชาติด้วยนะคะ